สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้ณเวทีมวยช่องเจ็ดสีจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบางโทงสอเดชพันธ์หรือดาบสงทางหลวงหรือกาแฟวัวชนหรือบางธงยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับอยู่กับรองเชษฐ์พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์หรือต้นเพชรนายแพทย์วีรชนหรือปอปานีหรือสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยหรือสิทธิ์พ่อแอนนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวย หูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรบางโทงสอเดชพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ลดไปสองปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมขวางหน้าดันแทงมีศอกมีหมัดบูดุดันเหลี่ยมเข่าหักเทดีหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนต้อมศักดิ์ตวนเป๋มวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์นัดเปิดค่ายใหม่นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบางโทงสอเดชะพันธ์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรบางโทงสอเดชะพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปพลิกแพ้คะแนนไม้สร้างเงินสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือ ฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรบางโทงสอเดชะพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบความหนักแน่นและก็แรงทุกลูกทุกดอกธาตุทรหดดีผมออกไปที่ทางด้านเพชรบางโทงสอเดชะพันธ์จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพลิงผ้าเบรกคอมแพคหรือพลันชัยหรือแสนชัยถ้ำเสือมวยไทยหรือลูกถ้ำเสือหรือติ่งหลังสวนนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยพรานชัยอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่กับในหัวโกเดะนะครับพรานชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับให้การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรหรือฉลามขาวสิทธิ์ขวัญลองหรือปอเตละกุลนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับที่จังหวัดสงขลาครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพิงผ้าแบกผ้าเบรกคอมแพคนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้าน สิงห์ฉลามสอพงษ์อมรชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรเป็นมวยซ้ายนะครับนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมขวางหน้าดันแทงบูดุดันมีเข่ายัดไส้แรงไปปลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนยอดโอทีเกียรติเทวฤทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพลิงผ้าเบรกคอมแพคกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่หัวใจดี แล้วก็ธาตุทรหดสูงแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพลิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนนิติกรน้ำดื่มหมีเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพลิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เพิงพลันชัยหรือเพิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับวันนี้เขาจะแจ้งเกิดครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่สองผมออกไปที่ทางด้านเพิงผ้าเบรกคอมแพค จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีของมนพลามสิทธิเพชรฉลูกันเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับมนพลามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับหรือเจ้ากุมารทองลูกห้วยแห้งเป็นนักชกจากเมืองโอ่งจังหวัดราชบุรีนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ย่านสามกรนะครับโดยมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อให้การสนับสนุนและดูแลเอาใจใส่พร้อมทั้งการฟิตซ้อมและก็เรื่องร่างกายน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับผู้ท้าชิงนะครับเพชรสามเพชรมวยไทยยิมนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นนักชกจากฝรั่งเศสแต่ทว่าซ้อมในค่ายมวย เพชรมวยไทยที่ประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสองปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมนพลามสิทธิเพชรฉลูกันชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับ ส่วนทางด้านเพชรสาม เพชรมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยสูงยาวครับฝีมือดี และก็ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะครับ ส่วนฟอร์มหลังเขานะครับ ต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้านะครับ ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นประมาณ เจ็ดแปด ไฟนะครับเพชรสามเพชรมวยไทยนี่ สดจริงๆครับวันนี้เอาไปสองฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ ก็ไปชนะน็อกเพชรเมืองเสือปอมงคลอินเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือสองฟอร์มหลังนะครับของทางด้านเพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านแชมเปี้ยนกันบ้างนะครับมนพรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับมีฮึดมีโต้ตลอดยืนระยะมั่นคงท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนพรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับส่วนฟอร์มหลังเขานะครับ ก็ ล่าสุดนี้แพ้คะแนนธนูเงินนะครับสจารุวรรณเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะครับ สูงใหญ่ยาวครับอาวุธหลากหลายครับคล่องแคล่วว่องไวหนักแรงครับวันนี้น่าจะ ซิลเข็มขัดกลับบ้านได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสามเพชรมวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้าหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจมส์ศักดิ์วอแพงวิเศษยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบหกกิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยยิมที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน แพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ขาดไปจุดหกนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับสังกัดช่องเจ็ดสีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นมวยที่เตะต่อยแรงขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ก็ไปแพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็ฝ่ายล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนในยกที่สองนะครับเมื่อที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน แพรวพราวเพชรพราวฟ้ากันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับรุ่นพี่เก่าเก๋าเกมแล้วก็เป็นมวยที่ท่าทรหดดีชวนทะเลาะไม่เลิกบูดุดันแลกหมัดแลกศอกกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป แพ้นอกให้กับทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนน นาดากะเอวะสปอร์ตยิมเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่โตเกียวนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับชอบความขยันและก็ท่าทรหดดีและก็เป็นมวยที่ตั้งใจวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวแล้วก็เป็นมวยเจ้าบ้านต่อยที่ช่องเจ็ดสีนี่เขามาต่อยบ่อยครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้คู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับวันนี้ไม่มีห้าดาวนะครับเพราะว่าคู่ขี้สูสีครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเข้าตัวถูกก็ออกตัวบังทุนไว้ก่อนนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ